วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 เวลา
จำกัดค่ะ
13 นาฬิกา
สำหรับงานในวันนี้ค่ะมหัศจรรย์ปลา
ที่ศูนย์การค้าไอคอนสยาม
ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะคะซึ่งได้แก่ค่ะ
ดร. เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ท่านวิชัยไตรสุรัตน์
เป็นประธานพิธีเปิดงานมหัศจรรย์ปลาสวยงามดินแดนสยาม
ท่านอธิบดีกรมหม่อนไหมค่ะท่านอธิบดี
The Story of Native Ornamental Fish in Thailand 2022
วันนี้ผม ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงาน มหัศจรรย์ปลาสวยงามนะครับดินแดนสยาม The Story of Native Ornamental Fish in Thailand 2022 ซึ่ง ถือว่าเป็นอีก ทางเลือกหนึ่ง นะครับในการที่จะ อนุรักษ์ ส่งเสริม และก็สร้างรายได้ ให้กับประเทศไทย ขอเปิดงาน มหัศจรรย์ปลาสวยงามดินแดนสยามนะครับ The Story of Native Ornamental Fish in Thailand 2022 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีค่ะที่ให้เกียรติในการกล่าวเปิดงานขณะนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญแฟนพันธุ์แท้ปลากัดค่ะคุณชานนท์โควสุพัฒน์ค่ะนำปลาก้างพระร่วงนะคะมามอบให้แก่ท่านประธานในพิธีค่ะซึ่งปลาก้างพระร่วงนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นปลาที่มีลักษณะมีความโปร่งใสและก็เห็นกระดูกหรือว่าก้างภายในลำตัวอย่างชัดเจนและมีมูลค่าการส่งออกต่อปีนะคะนับล้านบาทเลยทีเดียวค่ะและตอนนี้ 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือค่ะให้กับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับงานมหัศจรรย์ปลาสวยงามดินแดนสยาม The Story of Native Ornamental Fish in Thailand 2022 ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตให้ช่างภาพถ่ายภาพเป็นที่ระลึกอีกครั้งหนึ่งค่ะและก็มี สินค้านะคะมาจัดจำหน่ายในงานด้วย รวมถึงบริเวณชั้นหนึ่งนะคะรัชดาฮอลล์ค่ะ
โอกาสนี้ให้เกียรติเยี่ยมชมบูธนิทรรศการสัตว์น้ำสวยงามพื้นเมืองไทย และบูธจำหน่ายพันธุ์ปลาสวยงาม พันธุ์ไม้น้ำ อุปกรณ์การเลี้ยง จากนั้นให้เกียรติเยี่ยมชมบูธผลิตภัณฑ์ประมงจาก Fisherman Shop at Bang Khen โดยมีนายเฉลิมชัย สุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมประมงให้การต้อนรับ
ที่กรมประมงนะครับร่วมมือกับไอคอนสยามจัดในวันนี้เนี่ย ก็เพื่อที่จะเป็นการที่จะเผยแพร่แล้วก็อนุรักษ์นะฮะให้คนไทยได้รู้จักปลาสวยงามที่เป็นปลาประจำท้องถิ่นนะครับแล้วก็เป็นปลาประจำชาติของเราเนี่ยให้มากขึ้น เพราะว่ามันจะเป็นโอกาสในการที่เราจะเป็นช่องทางในการส่งออก ซึ่งมีมูลค่าขณะนี้เนี่ยปีนึงก็700กว่าล้าน ซึ่งคิดว่าเราน่าสามารถที่จะทำการตลาดได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็ช่วยให้เด็กหรือเยาวชนรุ่นหลังได้มาสนใจในส่วนของปลาที่เป็นปลาพื้นถิ่นของเรานะครับซึ่งถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์หรือพัฒนาสายพันธุ์เนี่ย มันก็อาจจะสูญพันธุ์ได้ในวันข้างหน้านะแต่ถ้าเราช่วยกันทำตรงนี้เนี่ยมันก็จะปรับมาเป็นเพิ่มมูลค่า ให้กับการ ผู้เลี้ยงเกษตรกรผมถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของประเทศไทยที่เราสามารถที่จะโชว์แล้วก็ขายชาวต่างชาติได้ครับ
ครับแล้วในวันนี้มีปลาสายพันธุ์อะไรมาบ้าง
ก็ หลายสายพันธุ์ ที่เราเป็นปลาพื้นถิ่นอย่างเงี้ยฮะซึ่งจะมีเฉพาะในพื้นถิ่นต่างๆเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละที่ก็จะมีปลา สวยงามประเภทนี้อยู่ซึ่งกรมประมงเนี่ยได้นำมาเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์แล้วก็ปรับปรุงพันธุ์นะแต่ว่าผมคิดว่าจริงๆแล้วปลาที่เป็นพระเอกของไทยเราเนี่ยก็คือปลากัดนะครับ นะเป็นปลาสัตว์น้ำประจำชาติปลาประจำชาติของเราเนี่ยซึ่งมันมีความสวยงามอ่อนช้อย นะครับเรามีการ พัฒนาสายพันธุ์เนี่ยจนกระทั่งเราเห็นปลากัดปุ๊บรู้ว่าเป็นคนไทยเลยนะครับเป็นสีธงชาติไทยสีหลากหลายต่างๆเนี่ยผมว่าตรงนี้นะครับคือสัญลักษณ์ของชาติด้วยนะแล้วก็สามารถจะสร้างมูลค่าเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรได้ด้วยครับ
ครับและในสัดส่วนของการตลาดบ้านเราปลาสวยงามก็ติด top อยู่แล้วท่านคิดว่ายังสามารถไปได้ไกล
ผมว่าขณะนี้เนี่ยส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยเราเพิ่งมีแค่ 7% นะซึ่งมูลค่าการตลาดของปลาสวยงามเนี่ยมีเป็นหมื่นล้านทั่วโลกผมคิดว่ายังเป็นช่องทางเป็นโอกาสที่เราสามารถที่จะขยับขยาย ในการที่จะส่งออกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้นะครับถ้าเรามีการพัฒนาสายพันธุ์ปลาที่สวยงามเป็นที่ถูกตาต้องใจนะครับของ นักท่องเที่ยวหรือชาวต่างประเทศ ผมมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะเพิ่มอัตราตรงนี้เป็น 10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายและปลาสวยงามพื้นเมืองไทย และการแสดงพันธุ์สัตว์น้ำหาชมได้ยาก และใกล้สูญพันธุ์ เช่น ปลาเสือพ่นน้ำ ปลาบู่หมาจู ปลาก้างพระร่วง และกิจกรรมเวิร์กช็อปสอนเทคนิคการจัดตู้ปลาสวยงาม เทคนิคการสานปลาตะเพียน เทคนิคการถ่ายรูปปลาสวยงามด้วยสมาร์ทโฟน และการเสวนาหัวข้อ ปลาพื้นถิ่นในแผ่นดินเมืองสยาม จะช่วยกันอย่างไรไม่ให้สูญพันธุ์ ทั้งนี้สำหรับผู้สนใจสามารถเข้าร่วมชมงานดังกล่าวได้ระหว่างวันที่ 1-5 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ บริเวณเจริญนครฮอลล์ ชั้น M และรัชดาฮอลล์ ชั้น 1 ไอคอนสยาม